สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับทางช่อง YouTube นะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีนะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับให้สมาชิกเอาไปประกอบการเล่นหน้าตู้นะครับ อาทิตย์นี้ก็ถือว่าจัดมวยนี่ก็ถือว่าน่าดูน่าชมนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมมวยหูชายชนะพลนะครับภาคสดภาคจริงในเวทีทุกช่องนะสมาชิกนะใครที่สนใจนะครับมวยหูก็ทำอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับหกร้อยบาทนะครับต่อสี่สัปดาห์นะครับส่วนลายเสียงนะครับเปิดทำลายเสียงวันนี้ก็ได้สองสัปดาห์นะครับถือว่ายอดสมาชิกก็ถือว่าเข้ามากันเยอะนะสมาชิกนะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ถือว่า ถ้าคนไหนที่แบบว่าเล่นมวยแล้วแบบว่าชอบข้อมูลนะครับติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ แปด สาม ห้า เก้า แปด หนึ่ง แปดนะครับฝากด้วยนะสมาชิกนะมวยลายนะครับลายเสียงนะครับมวยหูนะครับถ้าอยากได้ข้อมูลที่ รวดเร็วนะครับแล้วก็ราคาที่แม่นยำกลางอากาศผมภาคในเวทีทุกช่องสมาชิกไม่ต้องห่วงนะครับทำอยู่ในช่วงโปรโมชั่นเอาไปสู้เอาไปปะทะเขาดูผมว่าไม่มีเสียเปรียบใครแน่นอนนะครับก็มาเข้าการวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยนะสมาชิกนะครับคู่แรกนะครับของช่องเจ็ดสีก็เป็นการพบกันระหว่างพระแสงเล็กนะครับส.โชคมีชัยนะครับพบกับสุดหล่อนะครับเพชรเกียรติเพชรนะครับคู่นี้ต่อยกันพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับ ล่าสุดของพระแสงเล็กก็ชนะสุดหล่อคู่ชกมานะครับส่วนน้ำเงินนี่ก็ล่าสุดก็แพ้พระแสงเล็กนะครับคู่ชกก็เป็นการแก้มือกันนะครับต่อยกันล่าสุดที่เวทีมวยอตกนี่ดูนั้นดูเบียดนะครับสนุกคู่ขี้สูสีนะครับจังหวะฝีมืออยู่ที่พระแสงเล็กนะครับเข่าในอยู่ที่สุดหล่อนะครับ เป็นมวยซ้ายนะครับพระแสงเล็กนี่ถือว่าเป็นมวยที่จังหวะฝีมือดีนะครับอนาคตนี่ถือว่า สดใสแน่นอนนะครับ ดูวงในนี่ก็มีลูกไล่แขนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายในมีลูกไล่แขนนะครับส่วนน้ำเงินนี่สุดหล่อก็เป็นมวยในเครือคนจัดนะครับก็เป็นประเภทมวยเข่านะครับต่อยกันวันนั้นเบียดเลยนะต่อยกันที่อตกนะครับคู่นี้เปรียบเทียบอาวุธมวยนะครับฝีมือจะอยู่ที่ทางด้านพระแสงเล็กนะครับในอยู่ที่สุดหล่อนะครับคู่นี้ก็หลังๆมาช่องเจ็ดผมดูว่ามวยเข่านี่ดูว่ามวยเดินนะครับดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าสามยกนี่ดูพระแสงเล็กนี่ไปก่อนแน่นอนนะครับถ้าสมมุติว่าใครชอบพระแสงเล็กก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนนะครับส่วนตัวผมนะครับผมชอบไปที่ทางด้านสุดหล่อนะครับผมดูว่าไปปลายนะครับจับในนะครับปั้มรัดฟัดตีนะครับมวยเข่าดูได้เปรียบนะครับช่องเจ็ดสีหลังๆมาเขาปล่อยมวยเข่าตีนะครับคู่นี้ก็ออกไปที่ทางด้านสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรนะครับจะเบียดชนะพระแสงเล็กส.โชคมีชัยไปได้นะครับคู่ที่สองของการถ่ายทอดนะครับคู่นี้ก็เป็นการพบกันระหว่างขาวสนิทนะครับส.เดชพันธ์นะครับพบกับกระดูกเหล็กกกลมเกลียวนะครับคู่นี้ต่อยกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับ ขาวสนิทฟอร์มหลังก็แพ้ทัพทีมทองสจเล็กเมืองนนท์ นะครับส่วนกระดูกเหล็กล่าสุดนี่ก็ชนะเพชรมาลัยนะครับเพชรเจริญวิทย์นะครับ ขาวสนิทก็เป็นมวยเข่านะครับนอกมีหมัดนะครับต่อยได้แม่นนะครับต่อยได้แรงนะครับในมีลูกปั้มรัดฟัดตีนะครับแต่หลังๆมาผมดูสภาพร่างกายนี่ดูว่าหลังๆนี่ดูโรยไปนะครับสำหรับขาวสนิทนะครับ ส่วนน้ำเงินกระดูกเหล็กก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนอกมีในมีถือว่าครบเครื่องนะครับร่างกายจะสดกว่านะครับเปรียบเทียบอาวุธมวยแล้วนี่ผมดูว่า กระดูกเหล็กจะรวดเร็วกว่านะครับคู่นี้นี่ผมชอบไปที่ทางด้านกระดูกเหล็กกกลมเกลียวนะครับจะชนะขาวสนิทสเดชะพันธ์นะครับคู่ที่สองคู่ที่สามนะครับของการถ่ายทอดนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงสแกงงามจิตเมืองนนท์นะครับพบกับทางด้านเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์คู่นี้นี่ผมถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์เลยนะสมาชิกนะถือว่าเป็นมวยที่แบบว่าทรงเดียวกันนะครับ เตะขาต่อยหมัดนะครับบู๊นะครับ สแกงงามล่าสุดนี่ก็ชนะบรรลือฤทธิ์นะครับสิทธิ์วัชรชัยนะครับที่ช่องสามนะครับวันนั้นนี่น่าจะเป็นนัดชิงนะครับชนะไอ้เจ้า บรรลือฤทธิ์มาได้นะครับคนนี้ต่อยกับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับส่วนน้ำเงินนี่เสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์ล่าสุดนี่ก็ชนะน็อกนะครับไอ้เจ้าเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตที่ช่องอตกนะครับ วันนั้นนี่ถือว่าเตะขาต่อยหมัดนะครับต่อยไอ้เจ้า เหนือเพชรนี่ร่วงเลยนะครับจังหวะบวกกันนะครับคู่นี้เปรียบเทียบอาวุธมวยเป็นมวยทรงคล้ายกันสมาชิกผมดูนี่ว่าร่างกายนะครับสภาพร่างกายดูใกล้เคียงกันเลยนะสมาชิกนะดูสดด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าผมชอบอ ความใหญ่นะครับผมดูว่าสแกนงามนี่ได้เปรียบรูปร่างนะครับน่าจะ ต้านไอ้เจ้าเสือใหญ่ไว้ได้นะครับเสือใหญ่นี่ก็หมัดหนักนะครับเสืองามก็หนักนะครับชอบบวกชอบแลกด้วยกันทั้งคู่เผลอๆคู่นี้นี่อาจจะไม่ครบยกนะครับแต่ส่วนตัวนี่ผมรู้ว่าสแกนงามนะครับการยืนระยะน่าจะดีกว่านะครับผมชอบไปที่งานสแกนงามนะครับ จิตเมืองนนท์นะครับจะชนะเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์นะครับ คู่ที่สี่นะครับคู่เอกของการถ่ายทอดฝ่ายแดงนี่ปานเพชรนะครับสจเล็กเมืองนนท์นะครับพบกับทางด้านวันมีโชคศิษย์นายกทวีตพงศ์นะครับคู่นี้ต่อยกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับปานเพชรล่าสุดก็ชนะเพชรซีต้านะครับกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตนะครับส่วนน้ำเงินนี่วันมีโชคก็ชนะสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์นะครับคู่นี้เปรียบเทียบรูปร่างช่วงชกนี่ความสดจะอยู่ที่ทางด้านปานเพชรนะครับมวยเข่าเดินนะครับในมีลูกขวางหน้ามีศอกนะครับถือว่าใครสจเล็กเมืองนนท์นี่พีเอ็กเขาทำมวยนี่ดูว่าน้ำเลี้ยงนี่ถือว่า ไม่มีเป็นสองรองใครนะครับทำมวยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับส่วนมันมีโชคนี่ก็เก๋านะครับตัวนี้เก่านะครับต่อยมานานนะครับแต่ว่ารูปร่าง แล้วก็ สภาพร่างกายดูเป็นรองนะครับคู่นี้นี่ผมชอบไปที่ด้านปานเพชรนะครับสจเล็กเมืองนนท์นะครับจะชนะสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์นะครับก็มาทวนมวยรักมวยชอบนะครับ คู่แรกนี่ผมชอบไปที่ด้านสุดหล่อนะครับเพชรเกียรติเพชรนะครับคู่ที่สองผมชอบไปที่ด้านกระดูกเหล็กนะครับกกลมเกลียวนะครับคู่ที่สามผมชอบไปที่ด้านสแกงงามจิตเมืองนนท์นะครับส่วนคู่ที่สี่นี้ผมชอบไปที่ด้านปานเพชรนะครับสจเล็กเมืองนนท์นะครับส่วนสองตัวนะครับสองตัวมวยชอบนะครับมวยชอบมวยน่าลุ้นนะครับสองตัวนี้ผมชอบไปที่ทางด้านกระดูกเหล็กนะครับกกลมเกลียวนะครับกับสแกงงามนะครับจิตเมืองนนท์นะครับเล่นมวยก็อย่าลืมนะครับสมาชิกนาอย่าลืมซื้อขายนะครับแต่งตัวบังทุนนะครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบังทุนนะครับใครที่ไม่มีตัวช่วยนะครับอยากได้ตัวช่วยนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ แปด สาม ห้า เก้า แปด หนึ่ง แปดนะครับผมยินดีรับใช้สมาชิกนะครับยอดสมาชิกก็อย่างที่เห็นนะครับผมการันตีว่าข้อมูลนะครับราคากลางอากาศไม่มีเป็นสองรองใครแน่นอนนะครับก็ก่อนก็ก่อนปิดท้ายคลิปก็อย่าลืมสมาชิกกดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำงานนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบนะครับ ไม่ต้องดูนะครับ กดเลื่อนผ่านนะครับ ผมทำด้วยใจนะครับ ไม่ด่าไม่ว่าไม่คอมเมนต์ด่ากันนะครับ ส่วนใครที่คอมเมนต์ให้กำลังใจผมก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ